วันนี้ต้องไม่ง่ายแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าสตาร์ทคลิปมามันก็ไม่ง่ายแล้วค่ะ ยังไม่ถึงโชว์รูมมันก็ไม่ง่ายแล้วค่ะอยากทำงานแหละ เอาคันไหนไปดี หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ วันนี้คลิปของแจมค่ะ จะเป็นทริป One Day with Jammy ค่ะ ชีวิตจะสบายไหม ชีวิตจะ
งานเยอะไหมหรือจะเป็นยังไงไหมเดี๋ยวพามาดูกันเลยค่ะ One Day with Jammy นะคะ
ตื่นเช้ามานะคะ ก็ปกติแล้วพี่แอมเนี่ยเป็นลูกคนโปรดเขาก็จะไปกับปานะคะ แต่เจ้าชีสเนี่ยก็จะไปกับแจมทุกวัน แล้วก็ค่อนข้างป่วนมาก ชีส say hi เออเอาแล้วเอาลงไปทำไมอ่ะ ก็ตามที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราขับรถไปที่ ที เค Racing Showroom ของเรากันเลยค่ะ อาจจะมีการทำอะไรบางอย่างอยู่ ช้ากว่าอีกเป็นสิบสิบนาที ทำไมต้องมาปิดสะพานกันด้วย อยากให้กูไว้ค่ะ วันนี้ต้องไม่ง่ายแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าสตาร์ทคลิปมามันก็ไม่ง่ายแล้วค่ะ ยังไม่ถึงโชว์รูมมันก็ไม่ง่ายแล้วค่ะ
นี่ก็ปาไปสิบนาทีแล้วก็ยังติดอยู่ติดขนาดนี้ขยับไปไม่ถึงหนึ่งกิโล
เร่งไหม ไม่ไหวแล้ว
A few minutes later.
อยากทำงานแหละ ยืนเลย น้องอยากทำงานแหละ ถึงออฟฟิศแล้วค่ะ ปกติถึงออฟฟิศนะคะ ก็มาพร้อมลูก เราก็จะปล่อยน้อง ก็อย่างวันนี้นะคะ งานของแจมงานแรกเลย เรามีอัดคลิปลงช่อง YouTube ให้พี่ๆดูกันค่ะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ก็อัดคลิปเสร็จนะคะ ก็แบกเป้ ใครว่าเด็กๆแบกเป้หนัก ห้าหก โลอย่างเดียว โตมา ยี่สิบห้า แล้วก็ยังแบกเป้หนักอยู่เลย พอเดินออกมาจากตรงนั้นมันก็จะตาหยีๆนิดนึง ตอนนี้ก็เดินมาถึงฝั่งเซียมนิสสัน TKF แล้ว ศูนย์บริการของเรานะคะ รถค่อนข้างเรียกว่าแน่นค่ะ ค่อนข้างก็บ่ได้นะคะ แน่นจริงๆค่ะ อุ้ย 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 บอกแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นคลิป วันนี้มันไม่ง่ายแน่ๆ ตั้งแต่ตอนมาโชว์รูมแล้วมันไม่ง่าย เมื่อกี้เข้าโชว์รูม มันก็ไม่ง่าย ห้องของแจมนะคะ ประธานกรรมการนะคะ ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ งานเสร็จแล้วที่ออฟฟิศหลังจากที่อัดคลิปไปขึ้นมาเคลียร์เอกสารนิดนึงนะคะ ตอนนี้ใกล้ๆจะเที่ยงแล้วเราก็จะออกไปทำธุระด้านนอกกันค่ะ วันนี้บอกเลยว่าธุระค่อนข้างแน่นเอียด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 กันเลย ผ่านศูนย์บริการเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้ารถเยอะมากๆเลย ช่างสู้ๆกันนะคะ เอาคันไหนไปดีหนึ่งสองสาม ตอนนี้รอพี่เขาเอาที่ชาร์จออกจากรถนะคะก็มา bye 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 กันหน่อยเด็กๆ bye bye แฮม แฮมมานี่เร็ว แฮม bye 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 จ้า นั่น เกือบไปแล้ว หน้าโชว์รูมนะคะวันนี้ ดีนะไม่ปิดเหมือนขามาอีก ปิดอีกเนี่ย ถ้าปิดอีกน้องแจมจะไม่ทนแล้วน้องแจมไม่ไหวแล้วรถติดมาก ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนค่ะตอนนี้อยู่กับเจ้าน้องเทสลานั่นเองนะคะ บี ดี เอส บอกแล้วค่ะวันนี้คือวันที่ยากที่สุด วันนี้มันต้องไม่ง่าย อุตส่าห์อัดคลิป one day ฝนตกค่ะ วันนี้มันไม่ง่ายจริงๆค่ะสำหรับแจมมี่เห็นไหมคะมืดตื้อตื้อเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่แถวพระรามเก้ากำลังจะไปทำธุระแถวพระรามเก้าค่ะก็ฝนตกอืมถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Highway Auto ค่ะวันนี้เรามาคุยธุระกันที่ Highway Auto นะคะพร้อมกับเจอท่านประธานบริษัทฮัลโหล วันนี้นะคะก็มาอยู่กับคนเดิมค่ะพี่บัตค่ะโปรเจกต์ จี ที อาร์ ของเรายังอยู่นะคะโปรเจกต์ จี ที อาร์ ของเรา
ใช่ครับ น่าจะ เดือนสี่นะครับ ประมาณช่วงสงกรานต์น่าจะเริ่มสั่งได้ แล้วก็ประมาณเดือนหกน่าจะมาถึงล็อตใหญ่เลย ทุกสี
ทุกสีรอชมกันได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงไปคุยงานก่อนค่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้นะคะก็แจมก็ได้เสร็จธุระที่ Highway Auto เป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเรามีนัดแบงก์ต่างๆเข้ามาคุยแล้วก็พอดีแจมมาคุยธุระกับทางพี่บัตด้วยอยู่แล้วด้วยเลยก็เลยนัดเขามาที่นี่ทีเดียวเลยค่ะเพราะอยู่กลางเมืองก็เกรงใจค่ะเพราะว่าเนื่องจาก ที เค ไกลนิดนึงตอนนี้ธุระนี้เสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามค่ะเดี๋ยวแจมจะพาไปธุระอันต่อไปของแจมนะคะอยู่ที่สยามสแควร์วันจะมีธุระอะไรที่นี่จะเป็นงานอะไรเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะ สบายมากเลยไม่ต้องใช้มือจับ บอกเลยค่ะรถเทสลาเนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับการเป็นรถใช้งานมากจริงๆเพราะว่าเขาค่อนข้างสะดวกสบายมากถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยค่ะรถเทสลาราคาดีของแถมจัดเต็มเอ่อส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่งทุกรายการถ้าใครสนใจรถเทสลาติดต่อได้ที่ TKF ค่ะเดี๋ยวเรา ขับรถกันต่อเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะแจมก็เสร็จธุระที่สยามแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับมาดูเออที่นะคะ ก็เมื่อกี้มีการแวะกันเล็กน้อย ได้กล่องส้มของขวัญวันเกิดมาม่าค่ะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดมาม่าก็เลยมารับของด้วยบอกเลยว่าวันนี้นี่โอ้มาสยามเนี่ยคุ้มจริงค่ะมาดูทั้ง มาดูทั้งงานแล้วก็มาเอาของขวัญวันเกิดให้มาม่าด้วยค่ะ แล้วก็มาซื้อขนมกลับบ้านนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปที่สุดท้ายเลยว่าวันนี้จะไปทำอะไรกันไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วที่สินธรเป็นอาคารสินธรตรงถนนวิทยุนะคะกำลังจะมากินข้าวเย็นกับเพื่อนๆกันค่ะข้าวเย็นร้านนี้เลย วันนี้จะพามากินอาหารไฟน์ไดนิ่งกับเพื่อนๆกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เพื่อนก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ ทุกคนเราเนี่ยเป็นคนตรงต่อเวลามาก
ก็แค่ หกโมงสามสิบสี่นาที
แล้วเรานัดไว้กี่โมงหกโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะมาสาย
หกโมงครึ่ง เนี่ยเรามาแบบหกโมงครึ่งเป๊ะเลยต้องต่อเวลา
ฉันมาตั้งหกโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะร้านนี้อร่อยไหมเขาว่าน่ากินใช่ไหม
เออเขาบอกว่าแบบดูดีดูดีคือเป็นเชฟจากร้านแอดฮอกเออที่เราเคยไปกินกันมา
ร้านเก่าที่เราเคยไปกินด้วยกันแล้วก็ราคาของเขาวันนี้ก็เรา ออเดอร์เป็นคอร์สอยู่ที่คอร์สคนหนึ่ง สามพันสามร้อย บาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะอร่อยไหมแต่บอกเลยว่าท้ายคลิปเมนูสุดท้ายเด็ดที่สุด
เฮ้ยเด็ดมากคือรอบที่แล้วแบบ
เด็ดที่สุดเด็ดที่สุด
จะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
เมนูสุดท้ายบอกเลยว่าคุ้มค่ะเพราะว่ากินกี่จานก็ได้ขอแค่กระเพาะของคุณนั้นรับไหวก็พอเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะจานแรก
เบสทำจากหอยลายเคี่ยวทิ้งไว้สามวัน มันก็เลยเค็มนิดนึง
อร่อยไหม
ฉันว่าเค็มแต่ว่าอร่อย
เพราะเราติดเค็ม คนโสดอร่อยไหม โคตรเก๊กเลย
หลายหลายทริปแล้วเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
บะหมี่
เดือนห้าก็เดือนห้าก็จะเกี่ยวกับ
กระเจี๊ยบซอเบ
กระเจี๊ยบซอเบต์ท็อป
เริ่มสร้างอากาศร้อน
กับน้ำผึ้งเดือนหก
น้ำผึ้งเดือนห้า
ดอกไม้
เพราะว่าเดือนห้ามันร้อนไม่พอ
perfect แล้วก็เป็นดอกไม้พันธุ์ที่อร่อยอะไรเงี้ย
มันน่าจะเพิ่ง
เรามาร้านนี้เพื่อข้าวต้มเป็ดเลยค่ะ
และมันก็
หอมมากเลย
ฟรี วันนี้กี่ชาม
กี่ชามดี
ไหนกี่ชามพูด
คนละห้า
กี่ชาม อ่ะ กี่ชามคนแรก
สองก็พอค่ะ
อ่ะ กี่ชาม
อืม ห้า
ห้าหืมกะเอาค่าคอร์สคืนเลย
เกาคุ้มอ่ะ
Later.
หมดแล้วล่ะ
เพื่อนเราอ่ะ เหมือนอดอยาก คนอื่นเขาก็กินแค่สอง กินแค่สอง อันนี้กินอะไร กินหนึ่งไปกินหนึ่ง กินไปกี่ชามเนี่ย ไหนนับสิ
ถ้วยนี้ถ้วยเดียว
เท่านี้เท่าเดียวและข้างล่างคืออะไรอะ
อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ของคนโต๊ะที่แล้ว
โอ้โหเขาไม่เก็บโต๊ะ
กินเป็นไอ้นี่เลยอะ ไอติมโมจิในโมโม่อะ
ยังไม่กินเท่านี้เลยอะโมจิอะ
อร่อยจริงๆครับ
พอแล้วครับพอแล้ว ลดความอ้วนอยู่
ลดความอ้วนแต่กินข้าวต้มไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าชาม อือหือ โสดโปรดจีบ จีบด้วยข้าวต้มเป็ด
ไปได้จะตามได้ทุกที่นะถ้ามีข้าวต้มเป็ดให้กิน
จีบด้วยข้าวต้มเป็ดจ้า
A few minutes later.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ห้าทุ่มเพิ่งจะถึงบ้านค่ะ ก็วันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะสำหรับคลิป One Day with Jammy ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เบื่อไหมคะพี่ๆสำหรับ One Day with Jammy นะคะ ก็อยากจะให้ลองดูมุมใหม่ๆว่าวันวันหนึ่งเนี่ยแจมทำอะไรบ้าง แล้วก็เจ้ารถเทสลาของแจมเนี่ยใช้การในเมืองแล้วเนี่ยสะดวกสบายไหมนะคะ แต่ วันนี้บอกเลยค่ะพิเศษจริงๆ เรามีของขวัญวันเกิดรอเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่นะคะ ก็อันนี้เลยที่วันนี้แจมไปเอามาค่ะ เรารักแม่มากค่ะ เราก็เลยซื้อ Hermes ให้แม่นะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเจ้าชีสเนี่ยมันเพิ่ง แอบกัดรองเท้าแม่ค่ะนะคะ รู้สึกสงสารคุณแม่ค่ะ วันเกิดก็เลยจัดให้คู่ใหม่ค่ะ Hermes นะคะ เตรียมเซอร์ไพรส์ birthday ของมาม่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะคะ อยากให้แจมลองทำ One Day with Jammy อีกเนี่ย ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่า มีคลิปอะไรเนี่ย ที่อยากให้แจมทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับรถ คลิปรีวิวต่างๆ รีวิวร้านอาหาร รีวิวของกิน รีวิวไปเที่ยวเนี่ย แนะนำกันมาด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ย จัดให้แน่นอนค่ะ ก็วันนี้ลองดูคลิปแปลกๆกันนะคะ One Day with Jammy ชอบไม่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ อีกหนึ่งนาทีค่ะ ห้าทุ่มแล้วรีบเข้าบ้านก่อนก่อนที่ป๊าป๊าจะ ตีหัวตายค่ะ ก็ยังไงแล้วคลิปนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ